คุณพระเจ้าในเช้านี้ที่เราได้อยู่ที่นี่ เราได้ยินข่าวดีของพระองค์ เราได้อยู่ในพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงประทานแก่เรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับลมหายใจ ที่พระองค์ได้ทรงโปรด ประทานให้กับเรา เช้านี้ลูกปรารถนาอยากได้ยินเสียง อยากสัมผัสในพระคุณความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกคนในที่แห่งนี้ เราทั้งหลายจะรับการเติมเต็มในจิตวิญญาณของเรา เราจะได้รับการสัมผัส ไม่เหมือน กับชีวิตที่ผ่านมา บางคนอาจจะแสวงหาความจริงของชีวิต บางคนอาจจะแสวงหาความสุขที่แท้จริง ในวันนี้ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดสำแดง สิ่งนี้ท่ามกลางเราที่นี่ทุกคน ที่เราจะรับการหนุนจิตชูใจที่มาจากพระองค์ รับการสัมผัสที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าได้อวยพรทุกคนในห้องประชุมนี้ ที่เราจะ ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า เห็นการอวยพรเห็นการดูแลจากพระองค์ สิ่งดีมากมายจะเกิดขึ้นท่ามกลางเราทุกคนที่นี่ เราจะเห็นการดีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกคน ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรทุกคนที่เข้ามาที่แห่งนี้ เขาจะกลับไปด้วยพลังที่เต็มล้นที่มาจากพระเจ้า เขาจะเห็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขาจะเห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้า ในสิ่งต่างๆที่คาดหวังเอาไว้ในหัวใจ ในสิ่งต่างๆที่คิดเอาไว้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรทุกคนในเช้านี้สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชีดาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า และอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะพลาดพลั้ง เราอาจจะพลั้งเผลอ มีสิ่งใดที่เรา กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าได้ยกโทษให้กับเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดชำระชีวิตของเรา อภัยบาปผิดให้กับเรา ในความคิดในจิตใจในการกระทำของเรา สิ่งใดที่ไม่ถูกไม่ควร ขอพระเจ้าได้ยกโทษชำระชีวิตของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยเถิดพระเจ้า ขอพระเจ้าปลดปล่อยชีวิตของเราทั้งหลายที่นี่ ที่เราจะถวายชีวิตที่บริสุทธิ์แด่พระเจ้า เป็นชีวิตที่งดงามแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเรา เราปรารถนาที่จะรู้จักกับพระองค์ เราปรารถนาที่อยากจะสัมผัสกับพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเทพระพรของพระองค์ลงมาท่ามกลางเราที่นี่ วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระร้องจากหัวใจของเราบอกกับพระเจ้าวิญญาณข้าแสวงหาวิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำเป็นความปรารถนาในใจของเราทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกันบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ อีกสักครั้งหนึ่งบอกกับพระเจ้าวิญญาณ วิญญาณข้า แสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำเอเมนสรรเสริญพระเจ้า ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จากใจของเรา ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญพระองค์ เชิญพระเจ้า เช้านี้เราทั้งหลายปรารถนา ขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์ เราเข้ามาถวายคำสรรเสริญด้วยหัวใจที่รักและเทิดทูนต่อพระองค์ ด้วยหัวใจที่กระหายความชอบธรรมของพระองค์ให้ความชอบธรรมความบริสุทธิ์ของพระองค์ อยู่ท่ามกลางชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา เอเมนสรรเสริญพระเจ้าเราหนุนใจกันและกันนะครับว่าพระเจ้าทรงรักคุณ
พระเจ้าทรงรักคุณ
ฮาเลลูยาบอกกันอีกครั้งหนึ่งว่า
พระเจ้าทรงรักคุณ
บอกกันอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าทรงรักท่าน
พระเจ้าทรงรักท่าน
เอเมน และพระเจ้าอยากหนุนใจเราในเช้านี้ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกินกว่าที่พระองค์จะทำไม่ได้เอเมนไหมครับพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่งเอเมนไหมครับ ฮาเลลูยาไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกินพระเยซูเอเมนฮาเลลูยาเราเชื่อเช่นนั้นนะครับ ไม่มีสิ่งใดเกินพระเยซูไม่มีสิ่งใดเกินพระเยซูไม่มีสิ่งใดเกินพระเยซู พระองค์ทำได้ทุกเราด้วยความเชื่อ พระองค์ฟื้นพระชนพระองค์ทรงไถ่บาปพระองค์ทรงนำทางพระองค์ทรงปกป้องเพียงแต่ท่านเชื่อวางใจ พระองค์ใช้กิจการให้ท่านวางใจวางใจเพียงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดทางให้ท่านเดินตามพระองค์ไปทุกสิ่งยอมเป็นไปได้ไม่มีสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเกินพระเยซู ไม่มีสิ่งใดเกินลองด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าไม่มีสิ่งใดเกินพระเยซูพระองค์ทำได้ทุกสิ่งพระองค์ฟื้นพระชนพระองค์ฟื้นพระชนพระองค์ทรงไถ่บาปพระองค์ทรงนำทางพระองค์ทรงปกป้องเพียงแต่ท่านเชื่อวางใจพระองค์ใช้เหตุการณ์ให้ท่านวางใจวางใจเพียงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดทางให้ท่านเดินตามพระองค์ไปทุกสิ่งยอมเป็นไปพระองค์ใช้เหตุการณ์ให้ท่านพระองค์ใช้เหตุการณ์ให้ท่านวางใจวางใจเพียงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดทางให้ท่านเดินตามพระองค์ไปทุกสิ่งยอมเป็นไปได้เอาอีกครั้งหนึ่งพระองค์ใช้เหตุการณ์ให้ท่านวางใจวางใจเพียงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดทางให้ท่านเดินตามพระองค์ไปทุกสิ่งยอมเป็น ทุกสิ่งทุกสิ่งยอมเป็นไปทุกสิ่งทุกสิ่งยอมเป็นไป เอเมน ฮาเลลูยาพี่น้องเชื่อเช่นนั้นเอเมนไหมครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้ในพระเยซูเอเมนฮาเลลูยา ดังนั้นบางครั้งสถานการณ์ในชีวิตของเราพระเจ้าจะใช้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราทั้งหลายวางใจในพระองค์เอเมน ขอเพียงแค่เราอยู่ในพระองค์เอเมน หนุนใจครั้งอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในพระเยซูด้วยกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอเมน ชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเราชีวิตเราอยู่ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตจิตใจด้วยสุดสิ้นจิตใจความวางใจอยู่ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในเรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเราชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญเราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจความวางใจอยู่ในพระองค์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  ความวางใจอยู่ ในพระ องค์ฮาเลลูยา เอเมน บทเพลงบอกให้เราวางใจในใครครับ
ในพระเยซู
ในพระองค์ใช่ไหมครับเอเมนดังนั้นคนที่วางใจในพระองค์ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยสันติสุขเอเมน ชีวิตจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเพราะเราเชื่อเพราะเราวางใจในพระองค์ ดังนั้นไม่มีอะไรที่เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรเลยที่เราจะต้องหวั่นไหว ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัว เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นพระเจ้าจะทรงนำและพระเจ้าจะทรงฟังและพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรเราเอเมนฮาเลลูยา ให้เราชีวิตของเราที่อยู่บนโลกนี้อยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระองค์เพียงอย่างเดียว เราจะสรรเสริญพระเจ้าทุกวันเวลา ด้วยใจที่รักพระองค์ ทุกวันเวลา ใครอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลา ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้ทรงควรสรรเสริญจากใจบอกกับพระเจ้าทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ บอกแก่ใจเราทุกวันเวลา ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์พระเยซูลูกรักพระองค์ ทุกวัน ทุกวันเวลาลูกอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญสุดหัวใจขอสรรเสริญพระเจ้าขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณพระเยซู เติมชัยชนะเติมชัยชนะให้เต็มหัวใจให้ความยินดี ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์สุดหัวใจขอสรรเสริญพระองค์ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ เอเมนขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ พระเยซู เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรั นย์ ร้องด้วยความเชื่อเติมชัยชนะเติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ เติมชัยชนะเติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ใช่พระเจ้า พระองค์เป็นชัยชนะของเรา พระองค์เป็นความยินดีของเรา พระองค์เป็นความมั่นใจของเรา ลูกเชื่อและวางใจในพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก ลูกขอสรรเสริญพระองค์ตลอดวันคืนของลูกตลอดชีวิตของลูก พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้าร้องด้วยความมั่นใจครับพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์เอเมน ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ชูมือต่อพระองค์ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนข้าจะสรรเสริญพระเจ้า ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้ นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนเพราะความรักมั่นคง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตความรักพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตเพราะความรักเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ชูมือต่อพระองค์ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์เอเมนฮาเลลูยา ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนให้เป็นคำภาวนาจากใจเรา ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน จากใจของเรา ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาราบะฮาเลลูยาฮาเลลูยาเวลานี้เราใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งในการอธิษฐาน ในการภาวนากับพระเจ้าของเราด้วยกันครับอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เราอยากจะร้องทูลต่อพระองค์มีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะมอบไว้กับพระเจ้าให้เช้านี้เป็นเช้าที่เรามอบสิ่งนั้นไว้กับพระองค์พระเยซูลูกขอวางทั้งสิ้นไว้กับพระเจ้าในเช้านี้ลูกอยู่ที่นี่ด้วยความเชื่อด้วยความวางใจในพระองค์ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าของลูกพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลาย เราจะสรรเสริญเราจะเทิดทูนเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ตลอดวันคืนตลอดเวลาของเราที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระเจ้าที่ลูกรัก ลูกเชื่อในพระองค์ ลูกมั่นใจในพระองค์ร้องบทเพลงจากใจมอบถวายแด่พระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ลูกจะถวายทั้งสิ้นแด่พระองค์ ลูกจะถวายทั้งสิ้นแด่พระองค์ มอบทุกสิ่งกับพระองค์พระเยซู ลูกรักพระองค์ฮาราบากิบาริยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เวลานี้เราอธิษฐานเผื่อกันและกันครับเราอธิษฐานเผื่อคนข้างๆเราเราสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อกันและกัน อธิษฐานเผื่อให้เรารับกำลังที่มาจากพระเจ้าเราสามารถที่จะ จับมือกันอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเทพระพรของพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้ารับรองขอการดีเกิดขึ้นท่ามกลางเราที่นี่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราโอ้ฮาเลลูยาพระพรของพระเจ้าเทลงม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 าฮาเลลูยาราบาบาบาเยลเยลบาบายิเซลบาบาบาเยลบาบาเยลบาบาบาเยลเยลบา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 เยลเยลบาฮา เลลูยาสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านฮาเลลูยาฮาเลลูยา Jesus Jesus อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอเมนในเวลานี้ขอเรียนเชิญพี่น้องนั่งยังที่นั่งของพี่น้อง เพื่อเราจะเตรียม